ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมคุณไอซ์ Gardener TV นะฮะจะพาทุกท่านมารับชมการสอนสร้าง เจดีย์ นะครับทรงระฆังนะฮะ รอบนี้จะอยู่บนฐานนะครับแปดเหลี่ยมนะฮะอ่านะครับเป็นเจดีย์ทรงระฆังฐานแปดเหลี่ยม นะครับ มาเริ่มสอนสร้างกันเลยนะครับบล็อกเป็นโทนอะคอร์เรียบๆแบบนี้นะฮะใช้เป็นสีทองนะครับก็ได้คู่กับ ไม้เบิร์ชนะฮะสีอ่อนๆแบบนี้นะครับหรือคู่กับ นะครับหินทรายนะฮะถ้าเป็นโทนสีทองนะนะครับ หรือจะเป็นโทนอิฐเก่าโบราณนะก็แล้วแต่นะฮะ มาเริ่มเลยนะฮะวางเจ็ดบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับจากนั้นเฉียงไปนะครับตรงนี้ นับรวมกันด้านข้างได้เจ็ดนะฮะนับรวมกันนะครับ หนึ่งนะครับตรงนี้นะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ต่อไปนับต่อไปเลยเนาะนะครับ นับเป็นหนึ่งนะครับตรงนี้แล้วก็สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็นับเฉียงไปนะครับทางนี้ นับต่อเลยครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับนับต่อไปนะครับนับบล็อกนี้เป็นบล็อกที่หนึ่งนะฮะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับแล้วก็นับเฉียงต่อไปอีกฮะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับไปดีนะฮะ นะครับเริ่มเป็นผังแล้วฮะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เล็งดีๆนะฮะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับนับตรงนี้เป็นเจ็ดอ่ะโอเคดูผังนะฮะ นะครับเจ็ดหมดเลยนะฮะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่มุมให้เขาด้วยนะฮะตามมุมต่างๆนะครับเดี๋ยวคอยดูนะฮะ เพิ่มเข้าไปครับหนึ่งบล็อกสองบล็อกสามบล็อกสี่บล็อกห้าบล็อกหกบล็อก นี่นะครับเพิ่มเข้าไปอ่ะดูความแตกต่างนะฮะเพิ่มเข้าไปนะครับ สี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ท่านผู้ชมบางคนเดาได้แล้วจะไปไหนต่อนะฮะวางบันไดครับ เราจะวางบันไดต่อนะฮะหักมุมล้อมทุกทิศนะครับ เนี่ยล้อมเลยครับ อ่านะครับถ้าดูผมสอนสร้างก็จะวนอยู่แค่นี้แหละครับมีบันไดหักมุมหักไปหักมานะฮะ นะครับล้อมกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยวางบันไดนะครับล้อมรอบทิศทางนะฮะ บางทีอาจจะทำยากนิดนึงนะครับตรงนี้ นี่ นะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะมาดูด้านข้างฮะ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนบล็อกขึ้นมานะครับระดับสายตาเห็นแบบนี้นะฮะขึ้นไป นะครับหกบล็อกนะครับหนึ่งแล้วสอง สาม สี่ ห้า หก นะครับหกบล็อกนะครับนับจากตรงนี้นะฮะ ไล่ขึ้นไปให้ได้หกบล็อก ทำนะครับหลังบล็อกบันไดนะครับทุกด้านเลยนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยหลังเนี่ยทุกด้านเลยนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยลากขึ้นมานะครับให้มันได้หกบล็อกนะครับใครจะไม่เอาหกบล็อกก็ได้นะครับห้าบล็อกก็ได้แล้วแต่นะฮะตรงนี้แล้วแต่เลย นะครับความสูงของฐานตรงนี้ก็ตามสะดวกนะฮะ ถ้าใครคิดว่าสเกลนี้ใหญ่ไปก็สามารถลดสเกลได้นะฮะ อันนี้ผมใช้เป็นเจ็ดก็เปลี่ยนเป็นห้านะฮะห้าแล้วก็ห้า ห้าบล็อกห้าบล็อกหมดเลย นะครับหมายถึงตัวฐานนะครับที่วางตอนแรกนะฮะ ใครอยากใหญ่กว่านี้นะครับก็สามารถเพิ่มเข้าไปเป็นสิบเอ็ดบล็อกก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่นะฮะ เก้าบล็อกอย่างเงี้ย อ่านะครับ อันนี้ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ได้ทุกด้านแล้วนะฮะก็ทำการนะครับวางบันไดกลับหัวที่บล็อกสุดท้ายนะครับ นะครับวางไปเลยครับ วางแล้วก็ล้อมกันนะครับจะเป็นด้านสะท้อนของบันไดด้านล่างนะฮะ พอเราทำบันไดตรงนี้เสร็จแล้วก็วางทับไปนะครับเนี่ยจะเป็นด้านสะท้อนกันนะครับ นะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกลับด้านนะครับ อ่านะครับอันนี้ผมก็จะออกแบบใหญ่ๆไว้ก่อนนะฮะเผื่อใครจะใส่เป็นซุ้มจระนำนะครับทิศหนึ่งทิศนะครับ สามทิศสี่ทิศอะไรก็ว่าไปนะฮะหรือจะไม่ใส่เลยก็ได้นะครับผมก็ออกแบบเผื่อไว้นะครับ เหมือนเป็นเจดีย์ศิลปะทางสุพรรณอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคล้ายๆคล้ายๆนะครับอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะ อ่านะครับ เจดีย์ศิลปะสุพรรณนะครับอู่ทองทางนั้นนะฮะประมาณนั้น ถ้าจะใส่ซุ้มนะฮะ อ่านะครับ อ่านะครับทีนี้เราก็วางบล็อกนะฮะทับบันไดให้เรียบร้อยนะครับเหมือนเป็นหน้าสะท้อนเลยนะครับเหมือนกัน นะครับ ทำแค่นี้พอนะฮะ นี่ทำแค่ถึงตรงนี้พอ นะครับ ต่อไปก็แทรกบล็อกตรงนี้มาเนี่ย เนี่ยหนึ่งบล็อกก่อนอ่ะแทรกมาหนึ่งบล็อกพอ แทรกมาด้านหลังเลยครับ เนี่ยแทรกขึ้นมาเลยฮะ หนึ่งบล็อกพอก่อนนะฮะ นี่แทรกมาด้านหลังนะครับตรงนี้ แทรกขึ้นมาครับ อ่านะครับแทรกไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับ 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 ต่อไปก็ทำการนะครับเพิ่มมุมให้เขาทั้งหมดทุกด้านนะครับตรงนี้ด้วยนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเพิ่มมุมให้เขาด้วยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไป วางบันไดนะครับเหมือนเดิมเลยฮะ ทำบันไดแบบนี้หักมุมนะครับแล้วก็ทำฐานขึ้นมานะครับทั้งหมด นะครับสี่บล็อกนะครับแทรกขึ้นมาด้านหลังตรงนี้สี่บล็อกนะครับ คือเราจะทำให้มีนะครับมีสเกลที่แบบลดหลั่นกันไปนะฮะ อ่านะครับอันนี้ก็ทำให้คล้ายชั้นแรกนะครับ นี่นะครับ อ่านะครับทำให้คล้ายชั้นแรกเลยนะฮะ อ่าตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าโอเคนะครับเชื่อมกันเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็วางบล็อกนะฮะ นี่ดูนะฮะ แทรกขึ้นมาระดับสายตาเห็นทั้งหมดสี่บล็อกนะครับ สอง สาม สี่นะครับ แทรกขึ้นมาด้านหลังของบล็อกบันไดทั้งหมดนะครับเหมือนเดิมนะฮะทำเหมือนเดิมๆเลย เนี่ยนะครับแทรกขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยแทรกขึ้นมานะฮะเหมือนเดิมนะครับ อ่ะทำเสร็จแล้วไงต่อล่ะก็บันไดก็มาตรงนี้เสร็จบันไดเสร็จหักล้อมเรียบร้อยนะฮะวางก็วางบล็อกไปแค่นี้นะครับเหมือนชั้นแรก นะครับ สเต็ปเดียวกันนะครับ แต่ขนาดอาจจะลดหลั่นกันไปนิดหน่อย อ่านะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะฮะ อ่านะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจด้วยนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้นะครับ ช่องนะครับ อ่านะครับ แล้วก็มีเพจนะฮะ เพจก็ลงแต่คลิปนี่นะฮะ นานๆทีนะฮะ จะมีลงรูปวัดนะครับ อ่านะครับ อ่าโอเคนะครับ จากนั้นก็บันไดล้อมครับ อ่าถ้าใครอยากรู้ว่าช่องนี้มีสอนสร้างอะไรมาแล้วบ้างนะครับ ก็ไปกดดูที่หน้าช่องนะฮะ แล้วก็ไปดูตรง playlist นะฮะ ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมๆกันไว้นะครับ ผมก็รวบรวมไว้พอประมาณนะครับ อ่านะครับ ว่ามีสอนสร้างอะไรบ้าง มี เจ ดี มีกี่เวอร์ชันแล้วนะฮะ พระปรางมีกี่เวอร์ชันแล้ว อ่านะครับ อ่านะครับ ต่อไปก็วางนะครับ บล็อกทับลงไปนะครับ เหมือน step ชั้นแรกเป๊ะๆ ไม่มีอะไร อ่า ตรงนี้อาจจะ อ่าวางเกินมานิดนึงนะ ดูดีๆด้วยนะฮะ นะครับ ผมก็ชอบวางเกินบ้าง วางขาดบ้างนะครับ ก็ลองไปสังเกตได้นะฮะ อ่ะนะครับ เราก็ได้ฐานเป็นสองชั้นนะครับ หลังจากที่เราคุยกันไปเพลินๆนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็ทำการนะครับ แทรกบล็อกขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะฮะ แทรกขึ้นมาเลย หนึ่งบล็อกนะครับ อ่า นะครับ แทรกขึ้นมาหนึ่งบล็อกพอ เราทำส่วนที่เป็นมาลัยเถานะฮะ ผมจะใส่ไปสามชั้นเลยแล้วกัน นะครับ นะครับ ให้มีกลิ่นอายความเป็นอยุธยานิดนึงนะครับ ผมจะใส่เข้าไปเลย อ่า นะครับ หลังจากที่เราแทรกนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะครับ ขึ้นมาหนึ่งบล็อกนะครับ ทีนี้เราก็ทำการนะครับ เพิ่มมุมให้เขาอีกแล้วนะฮะ เนี่ยใส่เข้าไปมุมสี่ด้านนะฮะ สเต็ปวนไปนะครับ อ่า พอใส่เสร็จทำไงต่อ รอบนี้ไม่วางบันไดแล้ว ไม่อยากวางแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นกำแพงหินนะครับ หินไดไรท์นะครับ แบบนี้ วางไปครับ วางแล้วก็หักมุมนะครับ วางแทนบันไดนะฮะ เห็นท่านผู้ชมจะบอกว่าวางบันไดมันเมื่อยนะฮะ วางอันนี้ดีกว่านะครับ อ่า นะครับ วางเป็นรั้วหินแทนนะฮะ กำแพงหินแบบเนี้ย วางเสร็จทำไงต่อครับ ก็วางประกบด้วยนี่เลยครับ บล็อกปกติไปเลยนะครับ วางตามเส้นเลยครับ ทำแบบนี้จนครบสามชั้นนะฮะ อ่านะครับ อันนี้ชั้นที่หนึ่งต่อไปชั้นที่สองนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่านะครับ ชั้นที่สองก็วางแทรกขึ้นมานี่นะครับ เนี่ยแทรกขึ้นมา แทรกมาอย่างนี้เลยนะครับดูนะครับ นี่แทรกขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ตัดเฉียงตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ดูมุมดีๆนะครับ ผมตัดเฉียงมาเลยนะ นะครับ เนี่ยตัดเฉียงมาเลยครับ นี่นะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะวางตัดเฉียงมานะครับ อ่านะครับ แล้วก็วางเพิ่มมุมให้เขาด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มมุมเสร็จทำอย่างไรนะครับ ก็วางกำแพงหินต่อสิครับ วางต่อเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็วางทับไปอย่างเงี้ยนะครับ สเต็ปเดิมนะครับ ทำไปครบ สามชั้นนะครับ อ่านะครับ ทำไปให้ครบสามชั้นนะครับ อันนี้ก็วางตัดมาเลยครับ อ่านะครับ อันนี้จะผมจะทำให้นะครับ เพิ่มความสูงจากองค์ต้นแบบนิดนึงนะฮะ องค์ต้นแบบนี่ก็คือผมจะวางอย่างนี้ใช่ไหม อ่าวางนี้เสร็จก็วางรั้วนะครับ ต่อไปเลย เนี่ย ใครทำแบบนี้ก็ได้นะ แล้วแต่นะ นะครับ ผมก็จะวางรั้วต่อขึ้นไปเลย นะครับ แต่อันนี้คือผมจะทำลองทำฐานให้ดูใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะครับ โดยการเพิ่มด้านล่างเข้าไป นะครับ ผมจะลองดูนะฮะ อ่า นะครับ เนี่ยปกติผมจะวางอย่างนี้ไปเลยใช่ไหม อ่า ที่ผมทำต้นแบบเนี่ย อ่ะ ผมจะวางอย่างนี้ไปเลย นะครับ แต่นี่คือผมเพิ่มนะครับ ความสูงขึ้นมานิดนึง อ่า นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะฮะ นะครับ เพิ่มฐานให้ดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะ นี่นะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ลากเฉียงตัดมาทางนี้นะฮะ เหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มมุมให้เขาด้วยนะฮะ นี่ผมลืมเพิ่มมุมเข้าไป อ่า นะครับ อ่าเพิ่มมุมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำต่อไปนะครับ อ่านะครับ อ่านะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมก็ทำการนะครับ วางนะครับบันไดแบบนี้เลยครับ วางบันไดล้อมนะครับรอบนี้ใช้เป็นบันไดล้อมเลยนะครับล้อมชั้นบนนะครับ ล้อมไปเลยครับ อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง อ่านะครับวางล้อมเรียบร้อยแล้วทำไงต่อนะฮะ แทรกขึ้นมาดับสายตาเห็นทั้งหมด ห้าบล็อกนะครับ นี่แทรกมาด้านหลังนะครับของทุกบล็อกเลยนะครับห้าบล็อกจัดไปนะฮะ ถ้าใครคิดว่าตรงลวดวัวตรงเนี้ยผมทำสูงเกินไปนะครับก็สามารถปรับแก้เป็นแบบนี้ก็ได้อะดูให้ดูผมให้ดูกันแบบนี้จะเป็นยังไง เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับเห็นไหม นี่อันนี้คือวางแบบนี้แล้วก็ขึ้นไปเลยแล้วก็ต่อกันไปเลยนะฮะ อันนี้ผมทำให้มีความแบบชัดมากขึ้นนะฮะ เออทำให้ดูชัดนะครับ นี่ก็แล้วแต่นะครับความชอบนะฮะ หรือว่าแล้วแต่เรานะครับจะใส่เข้าไป นะครับ ผมลองทำหลายๆแบบดูไงนะครับจะได้ดูความแตกต่างนิดนึง นี่ทำไว้หลากหลายรูปแบบนะฮะ อ่ะเราแทรกขึ้นมาครบห้าบล็อกแล้วนะครับจากนั้นทำอย่างไรต่อนะฮะ เพิ่มมุมให้เขาอีกแล้วนะฮะ นี่นะครับเพิ่มเข้าไปครับสี่ด้านนะฮะ เพิ่มเสร็จได้แบบนี้ทำไงต่อบันไดแน่นอนฮะบันไดลงแล้ว บันไดก็จะมาลงตรงนี้นะฮะ นี่นะครับมีบันไดอีกแล้ว บันไดล้อมหักมุมทุกด้านนะครับต่อไปทำฐานนะฮะทำฐานบัลลังก์ขึ้นมาฮะ อ่านะครับทำเป็นฐานขึ้นมานะครับ ทำบัลลังก์เจดีย์เสร็จนะครับก็ปูปิดไปเลยนะฮะเพื่อความสะดวก แทรกขึ้นมาแค่หนึ่งบล็อกเท่านั้นนะฮะ แทรกขึ้นมาแค่นี้พอ จากนั้นก็วางตรงนี้นะครับ ด้วยกำแพงหินแบบนี้ เว้นมาหนึ่งบล็อกเฉียง วาง เฉียง วาง เฉียง วางปึ๊บ นี่แบบนี้นะฮะ แล้วก็นำอควอตนะครับ มาวางแบบนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ นี่รูปทรงแบบนี้ นะครับ จากนั้นก็ลากปิดครับ นะครับ เราก็ปิดรูปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นะครับ ลากมาถึงนี่เลยก็ได้อ่ะนะครับ ลากคลุมมาถึงนี่นะครับ เนี่ย ลากคลุมมาให้เท่ากับตรงนี้นะครับ ถ้าใครบอกว่าตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่ได้นะฮะ ก็ขยับขึ้นมาก็ได้ เนี่ย ขยับขึ้นมาอีกได้นะ เนี่ย เนี่ย นะครับ เนี่ย เราสามารถขยับเพิ่มขึ้นมาก็ได้ เห็นไหม นะครับ แล้วแต่เลยเห็นไหม นะครับ นี่ก็แล้วแต่ความสะดวกนะฮะ นี่ผมก็จะแทรกเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ นะครับ ถ้าใครคิดว่าดูแคบเกินไปนะครับ ก็เพิ่มขยายมา เนี่ย ตรงเนี้ยแล้วแต่นะฮะ ตรงนี้ นะครับ จะใช้เป็นแบบนี้แทนก็ได้ นะครับ อันนี้ก็จะสว่างขึ้นมานะครับ นี่ก็แล้วแต่สะดวกนะฮะ ตรงส่วนของ นะครับ เสาหารการฉัตรตรงนี้นะฮะ อ่านะครับ เมื่อเราวางให้ดูผังด้านบนก่อน ผังแบบนี้นะฮะ ด้านบน ตอนนี้นะครับ อ่า เมื่อเราวางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการนะครับ วางบันไดนะฮะ หักมุมนะ หักมุมนะครับ นี่ หักล้อมไปตามแนวนี้ครับ ทำไปทั้งหมดนะครับ สามชั้นนะครับ ทำไปสามชั้นพอ นี่นะครับ จะได้แบบนี้ชั้นที่หนึ่ง นะครับ ชั้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปชั้นที่สอง อ่า นะครับ ชั้นที่สองนะครับ ต่อไปชั้นที่สามนะครับ ทำไปสามชั้นก่อน อ่า นะครับ ทำไปสามชั้นแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่า ต่อไปชั้นที่สี่นะครับ จะทำเป็นแบบนี้และเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนรูปแบบนิดนึง นะครับ มาวางตรงนี้ครับ หักมุมนะครับ วาง หักมุม วาง หักมุม วาง หักมุมครับ แล้วก็วาง วางไป นะครับ ปึ๊บ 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 ทุบนิดนึงครับ อ่าอันนี้ผังด้านบนนะครับอาจจะดูยากนิดนึง อ่าให้ดู ชัดเจนเลย นะครับให้ดูแบบชัดเจนนะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้ ทำไปสี่ชั้นนะครับอันนี้นับเป็นชั้นที่หนึ่ง ต่อไปชั้นที่สองครับ สองแล้วต่อไปสาม นะครับ ชั้นที่สามของเซตนี้นะฮะอันนี้เป็นเซตที่หนึ่งนะฮะนี่เซตที่สองนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะฮะจะใช้ความสูงกี่ชั้นนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ อันนี้สี่ครับ ต่อไปด้านบนก็จะวางเป็นห้าแล้ว นะครับชั้นที่จะหลั่นต่อไป อ่าได้สี่แล้วใช่ไหมฮะตรงนี้ต่อไปครับ วางปิดรูไปเลยฮะ วางปิดรูไปนะครับ แทรกขึ้นมาครับหนึ่ง สองตรงกลางเนาะเครื่องหมายบวกเนี่ยตรงกลางนะฮะ สอง สาม สี่ ห้านะครับ แล้วก็วางบันไดแบบปกตินะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าขออภัยด้วยฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับลักษณะแบบนี้ อ่านะครับ ต่อไปก็แทรกขึ้นมาตรงนี้ครับ หนึ่งใช้บล็อกปกตินะ สอง สาม นะครับบล็อกปกติสามบล็อกพอแล้วนะครับ จะห้าบล็อกก็ได้เนี่ยแล้วแต่ นะครับห้าบล็อกก็ได้อะนะครับเอาทำเป็นห้าบล็อกแล้วกัน นะครับแล้วก็วางบล็อกนะครับ กำแพงหินนะครับสามบล็อก รั้วนะครับสามนะครับรั้วสีอ่อนๆแบบนี้แหละนะครับ แท่ง เอ็น แล้วก็โซ่สามนะครับ ตามด้วยนะครับโคมไฟนะฮะเป็นตะเกียงแบบนี้ วางเข้าไปด้านบนเลยครับ อ่าประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม เป็นไงครับ ประมาณนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวผมจะตกแต่งเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็ตามสะดวกนะครับ ตามสะดวกท่านผู้ชมนะครับ นี่ผมก็ใส่เล่นๆนะตรงนี้ เพื่อความสวยงามด้วยแหละนะครับ นี่นะครับ นะครับ แล้วเราก็ประดับตกแต่งด้วยทอสอะไรนะครับ ได้หมดนะครับ จะใส่เป็นซุ้มคูหาซุ้มจระนำเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ได้ เนี่ยผมทำพื้นที่เผื่อๆไว้แล้ว นะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นโคมไฟทะเลนะครับ เป็นการตกแต่งนะฮะ อ่า นะครับ แล้วผมก็จะปิดด้วยนะครับ ประตูเล็กๆแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ อ่า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครจะใช้เป็นประตูสีอื่นก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ปูบล็อกหญ้าเดิมๆของเรานะฮะ ก็ปูเข้าไป อ่า นะครับ ปูเพื่อความสวยงามนะครับ เราปูไว้งั้นแหละนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองวางตรงนี้ดูดิ วางได้หรือเปล่า อ่ะ วางได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็นม้วนเงาเลยแล้วกันนะครับ ว้าวนะครับ สวยสวยงามอลังการสุดไปเลยนะฮะ นี่ก็คือนะครับ เป็น เจ ดี นะครับ ทรงระฆังบนฐานแปดเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ นี่คือความแตกต่างนะฮะ นี่คือต้นแบบนะฮะ ด้านหลังนะครับ อ่า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม